ข้อที่2ก็คือ ใครขายออนไลน์แบรนด์ไหน คุณจำไว้นะคุณต้องเข้าถึงระดับผู้บริหาร เพราะเมื่อไหร่ที่แม่ทัพแม่ทีมคุณไปอะค่ะ คุณต้องอยู่ได้ คุณต้องอยู่ได้คุณต้องติดต่อผู้บริหารได้คุณต้องติดต่อแม่ทีมที่ใหญ่ได้ทำไมนพเก้าถึงมีเกาะ3ชั้นหลายคนสงสัย นพเก้ามีเกาะ3ชั้นคือเจ้าของแบรนด์ ผู้บริหารแล้ว CEO ติดบริษัท เพราะถ้าแม่ทัพแม่ทีมคุณหายไปคุณยังมี CEO คุณยังมีผู้บริหารสุดท้ายคุณยังมีเจ้าของแบรนด์เขาเรียกว่าเกาะกำบัง3ชั้นเพื่อให้คุณปลอดภัย แต่วันนี้นะคะถึงอยากจะบอกว่าอันนี้ข้อหนึ่งคือสินค้าจำไว้นะคะสินค้าถ้าตอบโจทย์ผู้คนนะคะสมมุติว่าภายในแบรนด์นะคะในสายงานนะคะ คุณขายแทบตายแต่คุณขายไม่ได้ยกตัวอย่างนะพี่ลุงคุณขายแทบตายคุณเปิดบิลไปสักประมาณปีหนึ่งละยกตัวอย่างเนาะ6 เดือนอ่ะ6 เดือนปีหนึ่งคุณทำเกือบตายเลยคุณทำเหมือนคนอื่นเลยโพสต์แชร์ไลฟ์ทำทุกอย่างที่คนอื่นเขาสอนแต่คุณขายไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกพวกคุณก็คือเมื่อไหร่ที่สินค้าเป็นอมตะสินค้าจะขาดตลาด เมื่อไหร่ที่สินค้าขาดตลาดคนจะตามหาแล้วเมื่อไหร่ที่คนตามหานั่นแหละคุณมีเพชร คุณมีเพชรอยู่ในมือคุณสามารถเอาเพชรของคุณออกมาโชว์ยังไงคุณก็ขายหมดเข้าใจเนาะพี่ลุงเนาะ
ถูกค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ว่าวิธีการรวยแบบถาวรวิธีการรวยแบบ ยั่งยืนเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นคำว่าของกองของจมจะต้องไม่มีอยู่ในแบรนด์นะคะ เข้าใจเนาะอยากรวยต้องคิดให้ได้คิดให้เป็นใครเข้ามาแล้วยังไม่แชร์แชร์เลยนะคะแชร์เลยนะคะเพราะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้คน เยอะมากในโลกออนไลน์เพราะเขาจะคิดนะคะเฮ้ย วันนี้สินค้าที่ฉันขายเนี่ยถ้าหมดแล้วมีคนใช้ซ้ำไหมวะเฮ้ยสินค้าที่ฉันขายถ้าคนกินหมดแล้วกินซ้ำไหมวะเฮ้ยมัน ตอบโจทย์หรือเปล่าแล้วคุณจะไปพิจารณาละสองเฮ้ยฉันเข้าถึงแค่แม่ทีมอ่ะฉันรู้จักแค่แม่ทีมคนเดียวอ่ะ ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยคุณต้องสร้างตัวตนให้คุณรู้จักถึงระดับ CEO ระดับผู้บริหารและระดับเจ้าของแบรนด์ ทำยังไงก็ได้ที่สร้างตัวตนให้เขารู้จักคุณคุณจะปลอดภัย 100% ไม่มีใครเทคุณ ไม่มีใครทิ้งคุณคุณจะไม่เคว้งคว้างไม่ว่าแม่คุณจะอยู่หรือไม่อยู่จำเอาไว้เลยนะคะจำให้ขึ้น